นั่นแหละ
ตายหนึ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสับปองตาย
เฮ้ย
ตาย
สวย
เฮ้ยอืมจะบอกว่าไม่ได้
<coughs>
อืมของเต็มตัวเลย
ไปไหน
ยิงคนได้
ใครตัวเปล่าวิ่งมาวะ ตาย
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
<coughs> ทำไมตายเลยเหรอ
เจอของจริงเออเนี่ย กูรอดไปเนี่ย โอ้ย มันแม่นจัดเลย
เอ้ย
ตายหนึ่ง
สวย
ไอ้สอง
เฮ้ย ของละกิ้ง
เอเคด้วยสุด
ใช้ เอ เค ไปเล่นเหรอ หรือว่าใช้อะไร
เซมิเซมิ รอดได้ไงวะเฮีย อ้อมมากูเนี่ย
เฮ้ย ใครยิงสไนด์ What ใครอะ ดี ดี หนึ่งสอง
เข้าหัว ไม่โดนไม่ตายวะ ที่นี่จะโดนกูเล่น ไอ คิว หรือเปล่า สมองมันกับสมองกูใครจะเดือดกว่ากันครับเราดูกัน โอ้มันโดนกูชุดเดียวให้เข้าบ้านเลยฮะ หวยไอ้สัตว์
ไม่ไปแล้วมั้ง เออว่า
อืมไอ้เหี้ยเอ้ยตังกูตังน็อก ไอ้เหี้ยสปองไม่รู้เก็บของไปยังกูเหลือเหลือสิบ เฮ้ยของยังไม่เก็บอ่ะ
ของมันอ่ะ
ของมันอยู่ตรงข้างหน้า
เนี่ยเนี่ยเฮ้ย
เหมือนมีคนอยู่หน้าประตูเลย
อืมไปเลยไปเก็บของมาเลยนี่เดี๋ยวดักให้
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
บ้านอยู่ทางเดียวใช่ไหม
ใช่
ก่อนเฮ้ยหอใครปะ
เฮ้ย เชีย น้องใจเย็น จำ เฮ้ยไอ้เหี้ย ตายอีกตัว
ไอ้เหี้ยทางเข้าอยู่ไหน
ตายตายโหยิงกับ ไม่รู้มีอีกไหมนะ
เฮ้ยเสียงเหมือนเกิดในนี้เลย เก็บเลย
อุ้ยของของเยอะมากเลยกลับ
เฮ้ยเหมือนมันเกิดอยู่ในนี้เลย ไม่ไม่เห็น อยู่ในบ้าน น่าจะบ้านมันปะเหล็กไฮทั้งหลังขนาดนี้
ไอ้ตัวไหนที่อยู่ในบ้านไอ้เอ้ย เข้าหัวไม่รู้ตายเปล่า เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
เหมือนจะน็อกว่ะไม่รู้น็อกเปล่า
โอ้ประตูมันอยู่นี่อุ้ยประตูมันเหลือร้อยกว่าเอง โอ
สวยสวย้
สองตัวลงล่าง หืมชุดไฮ อ่ะเกิดที่เดิมได้เว้ย เป็นไงได้ปะ
เร็วเร็ว
ซื้อปืนอ่ะ เนาะ
ตายหมดตายหมด
สวย มันไม่ซื้อปืนละ ลงมันเกิดใหม่ กูเพิ่งเกิดไอ้เหี้ยคิมแม่งฆ่าอีกแล้วเดี๋ยวรอห้าสิบวิ ได้ของแล้วถอยเลยก็ได้เพราะเราวิ่งมาตัวเราไม่ได้คุ้ม แต่เราได้ของมันคุ้มอะ เออ เดี๋ยวรอสี่สิบวิขอไปห้องน้ำแป๊บนึง
Bro. โอ้
เดี๋ยวมีคนมีคนเปิดบ้านนะ ตายหนึ่ง
ไปไหน
ตาย รอรอรอ ลงลงลง
อยู่นู่นเลย โอ้โหในแก๊ส
เอ้าไอ้เหี้ย กูฆ่าตายหมดแล้ว
โอ้ชีต แม่ง เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอื้อ รูทไปหมดเนาะเรายังตายอ่ะ มันมารูทของเราเลยตาย สุ่มเกิดดิเธอไปเกิดใกล้ๆ อืมไม่ไกลเลยเชี่ยไกลอยู่เดิม
เออ
เฮียใครนอนเล่นตรงนั้นวะ เฮ้ยได้มีด
นี่เคยเยอะมากเลยว่ะ
เก็บแล้วกัน
What?
หึ
อยู่บ้านปูนใครอะ
โอ้ยเฮียเอ้ย เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียล้นเจอกูขอดู
อ่า
กูได้ของทั้งหลังแน่ถ้าเกิดใครที่ตาย
อ๋อมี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 ตัวดำลงไป
ไอ้เฮียตัวไอ้ตัวใหม่ใช่ปะ
ใช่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 ตัวดำ
ผมแม่งรู้แล้วดิว่ากูกำลังลงมา โอ้ยเฮีย เฮ้ย หืมหืม จะตาย อ่ะโง่เจอกูไง อุ้ย
ใครใครมาบ้านเรา
นี่ครับ
ตายแล้วเนี่ย ชเวกแฮก
แอมยูแอมยู มือที่สามมือที่สามมักชนะ โคตรรวยโคตรรวยโคตรรวย ได้เหล็กมาสองหมื่นสามหมื่นเลย
เฮ้ยเด็กไรเด็กไฮอ่ะ
โอ้โหเหล็กไฮก็เฟ้ออะ ยายายา โอ้ย ตาย
อ๋อเนี่ย